ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນທີ່ຢູ່ໃນປະເທດ ແລະກະຕ່າງປະເທດທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງທາງຊ່ອງຢູທູບ ບ່າວສີທາ channel. ມື້ນີ້ກະຊິໄດ້ມາອັດຄລິບໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງຄືເກົ່າ ເພາະວ່າທາງລູກຄ້າກະໄດ້ນຳລົດມໍເຕີໄຊ ຫຼືວ່າລົດຈັກເຂົ້າມາຮ້ານ ເປັນລົດຍີ່ຫໍ້ເຄນບູ ຫຼືວ່າເປັນຈັກຈີນ 125. ທາງລູກຄ້າໄດ້ເອົາມານີ້ ທາງລູກຄ້າເພິ່ນບອກວ່າລົດນີ້ສະຕາດວືດ ສະຕາດບໍ່ເກາະ ສະຕາດບໍ່ຕິດເນາະ. ຊ່າງກະຍັງບໍ່ທັນໄດ້ກວດ ຫຼືວ່າຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເບິ່ງ ແຕ່ວ່າສັນນິຖານເບິ່ງນີ້ອາດຈະເປັນນຳຊຸດແຜ່ນຄລັດເນາະ. ຊ່າງກະຍັງບໍ່ທັນໄດ້ມ້າງ ເອົາໄປເບິ່ງນຳກັນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຊ່າງກະຊິໄດ້ຖອດໄດ້ມ້າງເບິ່ງສາກ່ອນເນາະ ເພາະວ່າຊຸດແຜ່ນຄລັດມັນນີ້ມີຫຍັງແດ່ເສຍກະຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຮູ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຊ່າງກະໄດ້ເອົາກຸນແຈມາ ກະຊິໄດ້ຖອດ ແລະກະຊິໄດ້ກວດເບິ່ງກ່ອນ ມີຫຍັງແດ່. ຖອດເບິ່ງສາກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຖອດເບິ່ງກ່ອນ ເພາະວ່າທາງໃນນີ້ກະມີຫຍັງແດ່ເສຍນີ້ກະຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຮູ້ເນາະ ສາເຫດ. ວ່າມີຫຍັງແດ່ເສຍຫຼືວ່າພັງ ກະຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຮູ້ ກະຕ້ອງຊິໄດ້ໄຂໄດ້ກວດເບິ່ງສາກ່ອນ. ເຮົາກໍຖືວ່າຖອດນັອດແລ້ວຮຽບຮ້ອຍນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະຖືວ່າໄດ້ຖອດມາແລ້ວຮຽບຮ້ອຍ ມາເບິ່ງນຳກັນໃກ້ໆນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍໄດ້ຖອດຝາປະກົບອອກມາແລ້ວຮຽບຮ້ອຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍຊິໄດ້ຖອດໄອ້ຕົວນີ້ອອກມາ ແລ້ວກໍຊິໄດ້ຂັນນັອດ ແລ້ວກໍຊິໄດ້ອັນນັອດໄອ້ຕົວນີ້ອອກມາ ແລ້ວກໍຊິໄດ້ຖອດມາເບິດທັງສອງຕົວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົາມາເບິ່ງກ່ອນວ່າຕົວໃດເສຍ. ຊ່າງກະຊິໄດ້ຖອດອອກມາເບິ່ງກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
น็อตจับฝากระทะนี่จะมีสองตัว ก็สิได้หันออกมาสะก่อนนะพี่น้องเนาะ ก็สิบ่ค่อยได้ยินเสียงเลยพี่น้องเด้อ ไอ้ตัวนี้มันมีกิ๊บล็อก ต้องได้งัดกิ๊บล็อกนี่ออกซะก่อน แล้วก็สิได้ขันน็อตตัวนี้ งัดกิ๊บออกซะก่อน กิ๊บล็อก กิ๊บล็อกหัวน็อต ก็สิได้หันน็อตทั้ง 4 ตัวตัวนี้ออกก็สิได้มีน็อตทางในอีก ล็อกอีกทางในอีกตัวหนึ่ง น็อต 4 ตัวนี้ก็ถือว่าเอาออกมาแล้วเรียบร้อยเนาะ แล้วก็สิมีน็อตทางในอีกตัวหนึ่ง เอาก็ถือว่าได้ถอดออกมาแล้วก็สิได้กวด และก็สิได้เช็คเบิ่งซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้ม้างได้ออกมาเบิ่งแล้วเรียบร้อยเนาะก็ถือว่าแผ่นคลัตช์นี่ก็ สิได้เปลี่ยนตัวใหม่ให้ทางลูกค้าเลย เพราะว่าสิเอาตัวใหม่มาใส่ เนาะแล้วก็รุ่นนี้มันสิเป็นแผ่นคลัตช์อยู่4แผ่น สิได้เรียงแผ่นคลัตช์ แล้วก็วิธีการใช้วิธีการประกอบก็ อย่าลืมเหล็กเนาะมันจะมีเหล็กรองแผ่นคลัตช์แต่ละตัว ตามด้วยแผ่นคลัตช์ ก็ได้เรียงแผ่นคลัตช์แล้วเรียบร้อย ก็สิได้ใส่ตัวนี้ ตัวยึดเสานี่ ก็ถือว่าแล้วเรียบร้อยตัวนี้เนาะ ก็สิได้เอาตัวนี้ <coughs> สุดไปขัดทางหน้า
หมุนได้หมุนดุน นี่
เรียบร้อย ดูก่อน แล้วก็สิได้ขันน็อตจับทางในซะก่อน ก็ถือว่าได้ประกอบได้หันเข้าแล้วเรียบร้อยเนาะ ชุดแผ่นคลัตช์นี่ก็ได้ออกมาแล้วก็ทำความสะอาดใหม่ ชุดแผ่นคลัตช์ได้ทำความสะอาดใหม่ แล้วก็ได้มาล้างแล้วเรียบร้อย แล้วก็ได้ประกอบใหม่ แล้วก็ได้เปลี่ยนแผ่นคลัตช์ใหม่เนาะ แล้วก็ช่างก็กำลังหันหรือว่ากำลังประกอบเข้าอยู่ ว่าสิได้หรือบ่ก็ยังบ่ทันได้ฮู้เนาะพี่น้องเนาะ ก็กำลังเช็คเบิ่งอยู่
ฮอดได้จักมันก็ได้ มาสิมาอยู่นี่
ก็ได้ประกอบชุดฝาครอบเข้าซะก่อน แล้วก็สิได้ขันน็อตอีกเทื่อนึง แล้วก็สิได้มาลองสตาร์ทหรือว่ามายันเบิ่งว่ามันสิวืดคือเก่าบ่ เพราะว่ารถคันนี้อาการสาเหตุนี่คาดบ่เกาะเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่า สตาร์ทวืด สตาร์ทยาก สตาร์ทบ่ได้ ก็เลยได้ออกมาทำความสะอาดชุดแผ่นคลัตช์ใหม่ แล้วก็ได้เปลี่ยนแผ่นคลัตช์ใหม่เนาะ ตอนนี้กำลังประกอบเข้า ใกล้สิแล้วแล้ว ก็ได้ประกอบเข้าแล้วเรียบร้อย ก็สิได้ใส่น้ำมันเครื่อง และก็สิได้ลองสตาร์ทหรือว่ายันเบิ่งก่อนว่ามันสิวืดบ่เนาะพี่น้องเนาะ ช่างก็ได้เทน้ำมันเครื่องเข้าซะก่อน
เอามันเครื่องใหม่มาเติมแล้วนะ
น้ำมันเครื่องเก่า เพราะว่าน้ำมันเครื่องตัวนี้ก็ลูกค้าก็ได้เปลี่ยนใหม่เนาะ เปลี่ยนไปแล้ว รถยันวืด ลูกค้าก็เลยเอาตัวเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ใส่เทเข้าเหมือนเดิมหรือว่าคือเก่าเนาะ ก็ได้ประกอบขาสตาร์ทเข้าแล้วเรียบร้อย ก็สิได้ลองสตาร์ทเบิ่งว่าสิวืดบ่ คือสิได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ เมื่อก่อนนี่ยันนี่รูดเลย เอาก็ถือว่าโอเคแล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับรถมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถจักร 125 แคนโบ เป็นของจีนคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ รถคันนี้ก็ได้มาเปลี่ยนชุดแผ่นคลัตช์ใหม่เนาะ ลูกค้าได้นำรถเข้ามานี่ก็ยันวืดเนาะพี่น้องเนาะ ยันวืดเด้อพี่น้องเด้อ สตาร์ทวืดเนาะ สตาร์ทบ่ได้ เอาก็ถือว่าตอนนี้ก็ถือว่าแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอาก็ถือว่าโอเคเนาะพี่น้องเนาะ แล้วเรียบร้อยสำหรับรถมอเตอร์ไซค์ 125 แคนโบ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากถึงพี่ๆน้องๆ FC เบิดสุขุสุคนที่เข้ามาเบิ่งทางช่อง YouTube บ่าวสีทาก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ได้เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ